ผมยังจำได้ไม่ลืมนะฮะเมื่อหลายปีก่อนผมมีโอกาสไปเทศนาที่คริสตจักรแห่งหนึ่ง แล้วก็หลังจากที่เทศนาเสร็จเนี่ยก็มีช่วงเวลาของการถามตอบ แล้วก็มีพี่น้องคนหนึ่งยกมือขึ้นแล้วก็ถามผมว่าในฐานะที่ผมเป็น ศิษยาภิบาล รับใช้ในคริสตจักรพยายามบุกเบิกคริสตจักรเนี่ย อะไรเป็น กำลังใจที่ทำให้ผมสู้ต่อไปในวันที่รู้สึกท้อแท้ในการรับใช้ในวันที่รู้สึกว่าการรับใช้ ในคริสตจักรไม่มีความเติบโตใดๆเลย ผมก็ให้คำตอบไปหลายอย่างนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผม ตอบเขาไปคือพระคำที่ผม อยากจะอ่านให้ฟังนะฮะนั่นก็คือในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบหกนะฮะเป็นคำกล่าวของพระเยซูที่พูดกับท่านเปโตรนะฮะ ในมัทธิวบทที่สิบหกข้อที่ สิบแปดเนี่ย พระเยซูเนี่ย บอกกับเปโตรว่า เราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้ เราจะสร้างคริสตจักรของเรา กุญแจคำที่หนุนใจผมอย่างมากตลอดการรับใช้หลายปีที่ผ่านมาคือคำพูดที่พระเยซูพูดว่า เราจะสร้างคริสตจักร ของเรา โดยเหตุนี้เนี่ยในชีวิตการรับใช้ของผม เวลาที่ดูเหมือนคริสตจักรมีปัญหา ผมก็ได้รับการหนุนใจจากพระเยซูพระเยซูบอกว่าพระองค์เนี่ย จะเป็นคนสร้างคริสตจักร เวลาที่คริสตจักรดูเหมือนจะเติบโตช้า พระธรรมข้อนี้จากพระเยซูก็หนุนใจว่า พระองค์ จะยังคงสร้างคริสตจักรของพระองค์เวลาที่ผมมีความรู้สึกว่า งานไม่คืบหน้ามีปัญหามีอุปสรรคต่างๆเข้ามาดูเหมือนคริสตจักรจะเดินต่อไปได้ยากพระเยซู ก็เตือนใจหนุนใจผมว่า พระองค์จะทรงสร้างคริสตจักรของพระองค์เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่พระเยซูพูดแม้จะเป็นคำสั้นๆที่กล่าวกับท่านเปโตรเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นคำที่หนุนใจสำหรับคริสตจักรของท่าน ผู้รับใช้ หรือว่าทุกคนที่มีส่วนในคริสตจักรด้วยเพราะว่าในฐานะคนที่รับใช้ในคริสตจักรคริสตจักร เต็มไปด้วย สิ่งดีๆมากมายหลายอย่างแต่ก็ มี มีปัญหามีความท้าทายอาจจะในเรื่องการเติบโตของสมาชิกเติบโตในด้านของคริสตจักร แต่ว่าพระเยซูย้ำเตือนว่าคนที่จะสร้างคริสตจักร คือพระองค์เอง แม้ว่าใครจะมา หรือใครจะไป พระองค์ จะสร้างคริสตจักรแม้ว่าใคร จะชอบหรือไม่ชอบคริสตจักรของเราพระเยซูจะยัง สร้างคริสตจักรของพระองค์ต่อไปและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคริสตจักรของพี่น้องหรือว่าของผมเนี่ยคริสตจักรของพระองค์จะยังคงอยู่ตั้งอยู่จนกระทั่งวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมา ผมไม่รู้ว่าในปัจจุบันคริสตจักรของพี่น้องเจอปัญหาอะไรบ้างคริสตจักรของเรา ผ่านหลายช่วงหลายปัญหาหลายอุปสรรคหลายความชื่นชมยินดีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามย้ำเตือนตัวผมและคริสตจักรก็คือว่า พระเจ้า จะทรงสร้างคริสตจักร ของพระองค์ด้วยเหตุนี้ขอให้สิ่งที่พระเยซูบอกหนุนใจเราถ้าท่านเป็นศิษยาภิบาลขอให้ความจริงนี้หนุนใจท่านคริสตจักรของท่านไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวท่านแต่ขึ้นอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าคริสตจักรของผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับ คนใดคนหนึ่งใน ในคริสตจักรของเราแต่ขึ้นอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเหตุนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้รับใช้หรือว่าเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นคริสตจักรก็ตามเนี่ยเราจึง มั่นใจในพระเยซูคริสต์ไม่ได้มั่นใจในมนุษย์คนหนึ่งคนใด ด้วยเหตุนี้ ในขณะที่เราพยายามรับใช้ในคริสตจักรพยายามที่จะสร้างคริสตจักรพยายามที่จะนำพาคริสตจักรไปข้างหน้าด้วยกัน ขอให้เราจำไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พระองค์สัญญาไว้ว่าพระองค์จะสร้างคริสตจักรของพระองค์และในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดพระเยซูก็สัญญาว่าอะไรฮะพระองค์จะอยู่กับเรา ตลอดไปขอให้ความจริงนี้หนุนใจเราทุกคนนะครับ